ละครผัวเมีย เริ่ม action บูบู หายไปไหนมาครับอืมรู้ไหมว่าเขาเนี่ยคิดถึงบูบูมากเลยครับคิดถึงมากๆเลยครับอืมไหนดูสิ อุ้ย ขอจุ๊บเหม่งทีนึงได้ไหมจ๊ะอืม อืม โอ้ยไอ้นินชื่นใจชื่นใจไอ้นินจริงๆเลยบูบูขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมฮะบูบูขออีกทีนะ
ที่รักค่ะ
อืม
กาแฟค่ะ กาแฟที่ที่รักชอบไง
กาแฟที่เขาชอบอ่ะบูบู
ใช่
รู้ใจ
ลาเต้ใส่นมเยอะๆมาเดี๋ยวเขาเจาะให้แล้วที่รักก็ดูดนะ
ผมไม่ อืม
<laughs> อ่ะ
ผมไม่กินกาแฟผสมนมไง
ที่รักชอบนี่ชอบมากด้วยไม่ใช่หรอดูดเร็ว ดูดเยอะๆดูดเยอะๆดูดเยอะๆเลยที่รักดูดเยอะๆอีกไหม
อืม มาแล้ว
เอาอีก
อื ม
ดูด
อืม
อ่าดูดแล้วเห็นสีแล้วดีมากเลยที่รักทำไมน่ารักแบบนี้
อืม ชื่นใจ มันใจจริงบูบู
หวานไหมคะ
หวานครับตอนนี้เขาไม่รู้เลยอะว่าระหว่างกาแฟกับบูบูอันนี้หวานกว่ากันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องไปชิมไป กาแฟอิ่มแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่าไปไปกินอย่างอื่นกันป้าบูบูป้าป้าป้าไป